Hello สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับ นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ
Morris
Morris
ดับเบิลยู ร้อย Special
ต้องมีดับเบิลยู
นะ
ร้อยด้วยเหรอ
ใช่ เพราะว่ากีตาร์เนี่ยอ่าไออันนี้อ่ะคุยกันต่อเรื่องรุ่นของกีตาร์
ครับ
บางคนน่ะรู้จักแต่ยี่ห้อ
อืม
รู้จักแต่ยามาฮ่ารู้จักแต่อ่ามอริสรู้จักแต่แต่ไม่รู้จักรุ่น
อ่า ครับ
ทีเนี้ย ถ้าไม่มีรุ่นเขาก็จะไม่มีสเปคพอไม่มีสเปคมันก็จะไม่มีราคาไง
อ่า เออ
ทีนี้ราคาแต่ละราคามันอยู่ที่รุ่น
ครับ
บางคนมาถามผมมีกีตาร์ยามาฮ่าไหมครับผมมีครับแต่ของผมราคาห้าหมื่นเฮ้ยทำไมแพงจังผมเคยเจอแต่ยามาฮ่าตัวสองสามพัน
อ่า เออ
แน่นอนมันมีรุ่น ผมก็เป็นคนชอบนักเปรียบเทียบนะถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ย
อืม
นึกถึงรถโตโยต้า
อ่า
อ่าทำไมมันมีหลายรุ่นแล้วมันมีหลายราคาทั้งทั้งที่ว่ามันเป็นโตโยต้าเหมือนกัน
เออ โตโยต้าเหมือนกันวีออสยาริสอาร์ติสไปคอสไปอะไรต่างๆแคมรี่
โตโยต้าแอลติสวีออส นั่นแหละ พอมันวนเข้ามาเป็นอ่ากีตาร์นอกจากมันเป็นเครื่องดนตรีแล้วมันมันก็เข้าไปสู่ในวงการธุรกิจมันมีราคาซื้อขายกันอยู่
อืม
มันมีรุ่นมีสเปคอย่างเช่นอ่ารุ่นนี้ราคาห้าร้อย แล้วจะทำยังไงให้ขายได้ให้ได้แพงกว่าห้าร้อยมันก็ต้องใส่สเปคเข้าไป
อืม
เพิ่มอ่าสเปคไม้เข้าไปนั่นก็คือเพิ่มเสียงเพิ่มคุณภาพของเสียงเข้าไป อ่านั่นแหละอ่ะอย่างเช่นเรามาเข้ากันเรื่อง W กันแหละ
ตัวนี้
ดับเบิลยู ร้อย Special ตัวนี้มันเกิดก่อน W Morris อ่าเราต้องไล่กันก่อน Morris มันจะมีตระกูลหลายตระกูลมีตระกูล เอ็ม ดี มีตระกูล W เพื่อให้แยกเป็นหมวดหมวดว่าตระกูล เอ็ม ดี ตระกูลอ่า W สร้างอยู่ในหมวดพศคศเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้เพื่อให้จำในปีผลิตแล้วสองอ่าคำว่ารุ่นร้อย อ่าแน่นอน ตัวเลขเยอะ เหมือนเหมือนหลักอ่าอ่าเขาเรียกอะไรรุ่นของกีตาร์นี่เหมือนการนับเลขอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าถามว่าทำไมรุ่นร้อยมันแตกต่างจากรุ่นยี่สิบยังไงตอบง่ายๆเลยก็มันเยอะกว่าไง
อ่า อ่า อ่าอ่า <laughs> รุ่นหลังเหรอ
อ่ายี่สิบมันน้อยกว่าร้อยไหมล่ะ
อ่าแต่ยี่สิบนี่คือผลิตก่อนไหม
ถูกไหม ผลิตอ่ะมันมันไม่เกี่ยวว่าผลิตก่อนหรือผลิตหลังแต่ว่ามันจะมีรุ่นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ไงเหมือนเราสั่งข้าวผัดกะเพราแล้วมีข้าวผัดพิเศษแล้วมาพิเศษของพิเศษเข้าไปอีกใช่มันก็ต้องมีไล่ระดับเข้าไปจะมีรุ่นเล็กหมายถึงเริ่มอ่ามอริสก็เริ่มมาจาก
อ๋อเหรอ อ๋อ
ดับเบิลยู ยี่สิบ ไล่มา ดับเบิลยู ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบพอมารุ่นสูงของเขานี่ยังไม่สุดนะแต่ถือเป็นรุ่นสูงละมาเป็นร้อยละ
อืม ครับ ถ้าร้อยนี่คือ
พอร้อยเนี่ยเขาจัดสเปคเต็ม
สเปอ๋อ ตัวเลขสูงก็คือ
จัดสเปคเต็ม
จัดเต็มมอมอมอริสมาจากญี่ปุ่นเหรอ
อย่างเช่น ญี่ปุ่นครับเป็นยี่ห้ออันนี้มอริสยี่ห้อเก่าแก่ตีคู่กับยามาฮ่าเลยนะแต่ว่าเขาเป็นบริษัทที่ว่าโดนอ่า
ครับ
ค่ายยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์หลายๆอย่างไอ้นั้นเดี๋ยวค่อยมาทำความรู้จักกัน
ตอนนี้ไม่ไม่ผลิตแล้ว
ไม่มีผลิตแล้วครับอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ก็โดนฟ้องเพราะอะไรหน้าตามันไปเหมือนกับ Martin รุ่น ดี สี่สิบห้าครับ
เนี่ย
ใช่แล้วแถมสเปคเขาใส่มาเต็มอ่ะ แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อ Martin ดี สี่สิบห้านะสเปคนี้นะคุณต้องจ่ายสามแสนนะเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าไม้หน้ามันเป็น Sitka spruce แล้ว fingerboard เป็น ebony แล้วก็
นี่
back กับ side หน้าข้างหลังเนี่ยมันเป็น Brazilian ครับพี่น้อง
โอ้ยนี่
นี่
โอ้โห
และเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของ Martin โรงงาน Martin นี่ว่าผมผลิต Martin อ่ารุ่นสี่สิบห้าสเปคแบบนี้เลยแต่ผมขายสามแสนแล้วอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะมีบริษัทกีตาร์จากไหนก็ไม่รู้มาผลิตหน้าตาเหมือนกีตาร์ผม
เออเออ
แต่เขาขายแค่สามหมื่นอย่างเงี้ย
ต้องฟ้อง
ต้องฟ้องนะไม่ฟ้องผมจะอยู่ผมตัวสามแสนผมจะขายใครอ่ะ
สุดท้ายเลิกไป
สุดท้ายไอ้ตัวสามหมื่นก็ต้องโดน
เออ
ฟ้องล้มละลายไป
ก็ผิดกฎหมายไปอ่ะ
มันก็กลายไปพวกนี้มันก็จะกลายเป็นของเก่าวินเทจจะทำให้ นักกีตาร์สายลึก นักกีตาร์สายลึกหมายถึงว่าคนที่ว่าเขาคร่ำหวอดในเรื่องเสียงของกีตาร์มาเยอะแล้ว กีตาร์ใหม่เขาลองมาเยอะแล้วเขาอยากจะลองกีตาร์เก่าๆเสียงลึกๆไม้แห้งๆจัดๆนี่เสียงเป็นยังไง อ่าเขาก็ต้องตามหาไอ้กีตาร์พวกนี้
ตัวนี้อายุกี่ปีฮะ
ตัวนี้ต้องมีสี่สิบปีครับ
สี่สิบปี
เลขคร่าวๆ คือเราต้องบอกก่อนบางทีอ่ะบางตัวกีตาร์ serial number อายุเยอะๆเนี่ยอ่าซีรีส์มันหายไป
อืม
หรือว่ามันจางไปเราก็ใช้วิธีการเดาการคำนวณเอา
อืม ดูปีผลิต
บางทีบางทีดูปีผลิตไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราดูแล้วไง
อ๋อ
เราให้ดูลักษณะของไม้ความเก่าของไม้ถ้าดูความเก่าของไม้ไม่ออกเดี๋ยวผมจะแยกตัวอย่างให้ดู ใช้การวิเคราะห์ การวิเคราะห์เนี่ยอ่ะผมให้ดูตรงนี้ คือง่ายๆถ้าบอกว่า เอาไม่ต้องสี่สิบปีอ่ะถ้าบอกสามสิบปีไม่มีใครเชื่อแน่นอน
ตัวนี้มอริสเหมือนกันแต่มันเล็กไหม
อ่าอันนี้ส่ง โอ เอ็ม ไง
อ่า
แต่อายุเขาต้องมีสี่สิบปีอ่ะ
ตัวนี้ครับนี่แหละ
ใหม่เอี่ยมกิ๊บเหมือนกีตาร์ใหม่ป้ายแดงเลยแม้กระทั่งพลาสติกยังไม่แกะอ่ะ
เออเออใหม่มาก เออ คือยังไงไม่มีไม่มีคนเล่นเหรอตัวนี้
มันมัน มีมีคนเล่นแหละ
เออแต่มันดูดีมาก
ใช่ใช่เออเออผมไอเรื่องไม่มีคนเล่นผมก็งงนะทุกวันนี้ผมก็อยู่กีตาร์บางทีอ่ะสามสิบสี่สิบปีมันหลุดมาถึงมือเราได้ไงโดยที่ว่าไม่ผ่านมือใครเลย
เออ
แล้ว คุณจะไอคุณจะเชื่อผมอย่างเดียวไม่ได้นะว่าว่าถ้าผมบอกสามสิบปีคุณก็เชื่อสี่สิบปีคุณเนี่ยคุณต้องเชื่อตาตัวเอง
อ่า อ่า
คุณจะดูยังไงว่ามันเก่าจริง
เออนั่นน่ะดีไอเนี้ย
อ่า อ่าผมให้หมอแกนดูวิเคราะห์นะไม่ต้องไม่ต้องไปดูซีรีส์เราดูความ
ครับ อ่าอ่า
เราดูเนื้อไม้ก่อน
ครับ
เนื้อไม้เราดูไม่ออกแน่เลยมันเก่าเพราะว่ามันมีการเคลือบแลกเกอร์เงาอย่างดี
อ่า ครับ
แต่ว่าความเก่าของอายุยังไงมันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันฟ้องให้เราเห็นว่ามันสามสิบปี
มัน เออ
ขอบ binding มันจะเริ่มขึ้นเหลืองแล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยนะมันจะมองเห็นความเก่าของของอายุ
มันจะมี มันจะมีเส้นเล็กๆอยู่
นี่นี่นี่มันจะออกเหลืองเหลือง
อ๋อคือ
คือแผ่นพลาสติกถ้าถ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าเอากีตาร์ออกมามึงทำมาเสร็จมันจะไม่ใหม่อย่างเงี้ยมันจะขาวจั๊วะไปเลย
เออใช่ใช่ใช่
แล้วพอมันผ่านอายุเวลามามันจะมีความค้ำของของเหลืองเหลือง
อ๋อพี่ดู
นั่นบ่งบอกอายุ
พี่ดูโอ้ประสบการณ์
นี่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  ใช่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะตัวนี้ผมดูตรงนี้พี่คือตรงนี้มันกว้างแล้วตรงนี้แคบลง
อ๋อกีตาร์ยุคสมัยก่อนอ่ะพอเป็นทรง โอ เอ็ม อย่างที่ผมบอกอ่ะ
อ่า
ก็มีการทำให้ให้ตูดมันกว้างขึ้นเพราะว่าเวลาเราดีดเสียงมันจะได้ออกมาเยอะกว่า
อ่า อ๋อ
โอ เอ็ม ทั่วไปการออกแบบของเขาอ่ะ
อืม
และกีตาร์ญี่ปุ่นสมัยก่อนเวลาออกแบบก็จะชอบทำอ่าก้นนี้หนา
มันเหมือนในพวกสเปนอ่ะกีตาร์สเปนนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันก็เป็นหลักการของเขาเรื่องของเสียงน่ะ
เพราะเวลาเราเราเข้าเล่นเนี่ยเข้าเข้าลูกตรงนี้
ใช่ แล้วมันมีอีกนะแบบลักษณะกีตาร์โปร่งแล้วทำให้เป็น archtop
อาช็อปนี่เป็นยังไงครับ
archtop ก็คือ archtop นี้น่าจะเป็นกิวเจ้าแรกๆที่เขาคิดออกมา archtop เนี่ย คือด้านหลังเนี่ยจะไม่มี scallop เลย
อื
พอไม่มี scallop นะแน่นอนถ้าหากว่าทำเรียบๆอย่างเงี้ยมันจะไม่แข็งแรงเพราะว่าไม้มัน
ม
สปริงตัวได้
ครับครับ
นึกออกป่ะ archtop ก็คือการเป่าไม้ให้
อ๋อให้มันโค้ง
มันนูน พอมันโค้งเนี่ยมันก็จะเกิดความแข็งแรงในตัวมันเองมันก็จะไม่สปริงตัวนอกจากโดนอะไรที่มันแรงๆกดทับ แต่คงจะไม่เกิดโอกาสนั้นนะเพราะว่า เราดูแลรักษาแต่
ใช่ใช่ใช่
<coughs> โอกาสที่มันจะยุบตัวน้อยลง
อืมอืมอืม
อ่ะ ทีนี้ถามว่าทำไมเขาต้องทำ arch เป็น archtop แต่อันนี้ไม่ใช่ archtop นะ archtop ผมยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะ
อ่า ที่มันโค้งโค้งอะนะ
มันโค้งๆแล้วมันไม่มี scallop ด้านด้านในทีนี้การวิ่งของเสียงอ่ามันจะการวิ่งของเสียงพอมันวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ
พอมันไม่มี archtop มันไม่มีไม้แกลนอยู่ข้างในไม่มีกระดูกงูกั้นๆอยู่เสียงมันวิ่งได้เขาเรียกว่า
อ่าอ่า
smooth นะนะ
ครับ
มันก็เป็นวิธีคิดของเขาอ่ะ
อืม
อ่าถ้าคนแบบไม่ได้สนใจก็อาจจะมองผ่านๆแต่บังเอิญผมสนใจอ่ะผม
อืม
ว่าเขาทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้สวยหรือทำมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะผมก็เลยหาอ๋อมันเป็นเรื่องของเสียงเรื่องการวิ่งของเสียงนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ ถ้าถามผมนะโดยตัวส่วนตัวผมลึกๆครับ ผมดูมันกีตาร์ไม่ค่อยแข็งแรงพอไม่มี archtop อ่ะไม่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 มี scallop อ่ะ
<laughs>
นั่นแหละแต่ก็เป็นแล้วแต่บุคคลนะเออแล้วแต่ชอบนั่นแหละอ่ะตัวเนี้ยเป็นมอมาคุยเรื่องมอริสต่อ
แล้วแต่ชอบเลย
เนี่ย ความเก่านี่เราพอเข้าใจแล้วนะพอแกพอเข้าใจเพราะว่าบางที
เข้าใจ
เราดูปุ๊บไอ้พี่บอกสามสิบสี่สิบปีแล้วแล้วผมมันใหม่ขนาดนี้ เราจะเชื่อได้ไง
อืม
เราจะเชื่อคนขายอย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องเชื่อตาตัวเองเพราะว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งบางทีคนขายไปเอาซากกีตาร์มาแล้วก็ไปให้ช่างพ่นใหม่แลกเกอร์ใหม่ลงทุนอีกอะไรอีก
อ๋อ
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์รุ่นเล็กๆทำมันก็ไม่คุ้มเพราะว่าทำสีทำอะไรเนี่ย
เออเออใช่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 
แล้วสองต้องหาช่างเก่งๆด้วยทำให้เนียนๆเนี่ยแต่วิธีการทำถ้าเกิดว่ามีการพ่นสีใหม่เราจะมันฟ้องมันฟ้องหนักงานอ่ะมันจะต้องมีการอัดกระดาษเข้าไปมันต้องมี สี wrap มั่งอ่ะไม่มีช่างในโลกนี้พ่นสีโดยไม่มี wrap อ่ะ <laughs> ผมกล้าพนันได้เลยต่อให้เทพอ่ะ
เออ อืม
เพราะการทำมืออ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องมีจุดใดจุดหนึ่งให้มันฟ้องฟ้องเราได้ อย่างเช่นการพ่นสีทั้งตัวเขาจะต้องมีการอุดกระดาษเข้าไปแล้วก็ต้องมีสีรับข้างในเล็กๆน้อยๆและความ
เออใช่ใช่
ข้างนอกใหม่แต่ข้างในเก่านั่นก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าใหม่มันต้องใหม่อายุมันต้องเท่ากันทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
อืม
และอ่าพอสิ่งในที่มันโดนอากาศเนี่ยมันจะต้องฟ้องให้เราเห็นบ้างในบางจุด อย่างที่ที่แรกตัวนี้ผมได้มาผมก็งงว่าเอ๊ะ มันใหม่จัด แล้วพอเราดูแลกเกอร์เออมันไม่มีการทำใหม่มาแน่นอน มันเป็นกีตาร์เดิมๆเนี่ยแล้วดูกาวดูจากข้างในอะไรเนี่ย แล้วสองอ่ะพอดูเห็นจากพวกเนี้ยผมถึงบางอ้อเลย นะมันจะมีอมเหลืองๆเห็นไหม
อ่าครับ
น่ะมันคือบ่งบอกถึงเขาผ่านอายุมา
เข้าใจเข้าใจเลยใช่ใช่ต้องต้องเก่า
อ่า อย่างตัวเนี้ย เขาทำหน้าตาให้เหมือนกับอ่า Martin ดี สี่สิบห้า แล้วเขาใช้สเปคเต็มอ่ะสเปคอ่า back กับ side นี่เป็น Brazilian เลย แล้วนี่ขอบนี่เป็น abalone มุกแท้เลยครับเนี่ย
นี่นะ
ใช่ใช่
โอ้โหสวยด้วย
กีตาร์ตัวนี้ถ้าคุณข้ามไปที่ญี่ปุ่นนะ คุณกำเงินไปห้าหมื่นคุณไม่มีทางได้ได้เขากลับมาแน่นอน
ห้าหมื่นยังไม่ได้อยู่
ห้าหมื่นไม่ได้ครับ
แล้วแล้วไอ้นี่คือมือเป็นมือสองนะเป็นกีตาร์วินเทจนะ
ผมว่าน่าจะมือที่แปดสิบแล้ว เพราะว่ามันมันตั้งตั้งสี่สิบปีอะไม่รู้ว่าผ่านใครมาบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ผ่านใครเลยก็ได้ แต่จริง ๆ นะ หลายคนนะ พอซื้อกีตาร์มือสองนี่ก็ผ่านมากี่มือกี่กี่ร้อยมือผ่าน จริง ๆ นะถามผมนะถ้ากีตาร์มันอยู่ใน อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่ว่าเขาจะผ่านมากี่ร้อยมือน่ะ มันก็คือกีตาร์ยิ่งผ่านมือมานานๆยิ่งดี เพราะว่าเขาได้ผ่านการ burn มาอย่างดี เสียงก็จะอิ่ม
โอ้โหแล้วแล้วแล้วแบบว่า fingerboard นี่คือแบบดู
Ebony ครับ
อือหือ แล้วแล้วไอ้ inlay นี่คือเป็น
เป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า abalone ก็คือหอยหอยหอยมุกนั่นแหละเออ
เหมือนหอยมุกเลยนะอืม แบบอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
สวยมาก ถ้าผมจะซื้อตัวนี้มันเท่าไหร่พี่สุวัสด์ ตอนนี้เนี่ยมีคนจะซื้อเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปด ได้ตัวนี้ไปได้กล่องด้วยไหมมีกล่องไหม
มีกล่องครับ
มีกล่องด้วยนะ
ครับผม
ใครสนใจฮะพี่สุวัสด์อยู่ที่นี่ผมไม่อยากให้คุณซื้อโดยที่ว่ามาฟังผมนะมาหาพี่สุวัสด์ก่อน
นะ อ่าใช่
ซื้อกีตาร์ตัวสี่ห้าหมื่นต้องลองนะพี่
ต้องลองครับมาจับให้ถูกใจแล้วค่อยจ่ายตังค์
เออคุณผู้ชมอย่าไปซื้อโดยแบบเฮ้ยเห็นในเน็ต
อ่า
แล้วตัวนี้ผมว่าไม่รู้นะผมเป็นนักดนตรีมาหลายปีเนี่ยยังไงผมต้องมาลอง <laughs> พอเล่นแล้วเราจะติดใจเลยถ้าเราชอบ
เออ ใช่ใช่ ก็นั่นแหละมาวนมาวนวนมาหาคำถามแรกอะคุณซื้อไปเพื่ออะไรก่อน
<laughs>
ถ้าคุณซื้อไปแขวนนะคุณไม่ต้องลองหรอกคุณซื้อมาตินคุณซื้อแบรนด์เลย
เออผมเนี่ยอาจจะเป็นนักดนตรีไปหน่อยนะ
อ่าแต่ถ้าคุณซื้อไปเล่นนะคุณต้องไปลอง
อืมครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> สองอย่างอ่ะซื้อไปเล่นหรือซื้อไปแขวน
หนึ่ง ซื้อไปเล่นหรือซื้อไปแขวน
อ่า
ถ้าซื้อไปเล่นมาหาพี่แต่ซื้อไปแขวนโทรเลย
ใช่ โทรเลย เห็นไหมเสียงกริ้งเหมือนกีตาร์